เพื่อลมได้ว่าท่านของยานี่
Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
ขึ้นเตี้ย
ลงลงลง
เพชรนะไอ้พวกนั้นเขา
นี่นี่ใช่ไหมเนี่ย
แง่ลงไปหาที่ทายคนที่ลงเพชร
คอยจับเกิบทายให้ลงให้ทมีเบิ่งให้ไปจะขับเบิ่งหาน
ขึ้นแพเออ
ขี่เรือแพ
ขี้ก็แพ้
ขี่เรือแพขี่เรือตอนนี้
ขี่แพ้ขี่เรือแพ้อยู่ห้วยเต้ว
ตอนนี้ไปหาเอาเท่าไหร่ก็เราตอนนี้สิทำไปหาแม่ใหญ่ คุณย่าค่ะ
ปะปะตุ้มตุ้มตุ้ม
เออกระเป๋าสิ
มาสวนกล้วย ฮะ มาสวนกล้วย ตอนนี้มาสวนกล้วย
จะทายไล่สดเขาเว้ย บ่แล้ว
สวนกล้วยเพิ่นอันไล่ให้นะน้อง
เอาออกไปขายแถวได้เลยยา
มาสวนกล้วย
โอ้ยามเดือนหกเนาะ
ดู มามานี่ข้างงามมันห้างมันเนาะ
เห็นเอาไ
ลายลายมันงามมันนาน
ว่า
ใช่
ยามผู้เดือนหกปีป้าหันผู้ใดเอาไป
ใช่แพ้
สูง
ขาย
บุ้ยแพ้มีเพื่อทำไมหรอ
ไม่แพ้
สนิงบ่เอาไปขาย สนิงเอาไปขายพวกสี่พันห้าพันเลยเนาะ
ยอดเลย
สองสามพันก็ขายเลย
บอมยุมโอจังประจัง
เดี๋ยวเขาอยากเฮ็ดได้แน่ตอนน่ะเขาสิมาเนาะ
เด็ก
อือ
ได้
ได้ปี
กี่แน่
แน่เลยนะ
แต่ฉันพวกอ้าวจะเป็นห่วงหรอ
อืม
Ini periam cenong kerja kerja.
เป็นบ่วง
เป็นจังซี่แหล้วเออ บ่ย่านดอกเป็นมาเลย
ไม่ใช่
แม่ยังบ่ย่าน
มาในงามมันนี่ได้มา
คันยามแรงนี่ยามผู้เดือนหกเดือนห้าสำนันจะขายเท่าไหร่ใหญ่ๆใหญ่ๆ
คือมามาอันนั้นเนาะ
สิบพันผลว่าเบิดนี้
สี่มัดสี่ห่วงสิพัน
ทอง
โอ้เฮ็ดแวด
นี่เวทยิงเขาเอิ้น
อันนั้นคายเขา
นอนแล้วนอน
คายเขาอันนั้นอีเอ้ยตากเขาให้นี่เลยเนาะ
อ๋อ
ว่าได้จะเฮ็ดเขาให้ฮะ บอกว่าได้ให้
ตากเขาไหม้บ่ดิ อันนี้เขาแซมเบิลเขาไหม้บ่
กำลังหูบ่นี่
บ่มีไง ไม่ใช่นี่เขาไหม้บ่
ได้ไล่เตอบอกเขาให้ค่ะ
ที่บอนดังไฟสมัย สมัยเดี๋ยวนี้ดัง
มันบ่เป็นเนาะ
ได้เศร้า
อืม
สามสิบ
เขาอยากเมื่อเคลือบไป
สิไปเกลือไก่เด้วันสิไปกิน
โอ้ยบัดกล้วยบัดกล้วยย่ามแรงนี่จะขายเป็นเครือเครือเท่าไรเด้เนาะอันนี้เนาะย่ามแรง
กล้วยจะบ่กระไรเนาะ
นะ จะขายย่ามแรงหันเป็นเครือเป็นเครือหัน
กล้วยกล้วยตีบมันเขาต้นกล้วยน้อยๆพอดีแซ่บ
นายตุ๋ยดูก่อน
พี่เบิ้งอันพี่เบิ้งกล้วยก่อน
พอบ่เมื่อยแล้วมันหอนนะ
กล้วยช่องเครือ
เออไปอยากเห็นเนี่ยเขาก็เลยมานะผู้เพิ่นแอบ
เนี่ยเว้ยดูใส่ดูใส่ยายเบิ้งจะตัดกล้วยมาเบิ่งกันมาเบิ่งอันวิธีตัดกล้วยส่วนกล้วยมันจะหกๆไงเบิ่งได้สูงบ่
ตัวไหนวะ
ไปไปกินหิวซอยไป
เบิ่งสวน
ไอ้กล้าว่าสิเอาหยวก เออหยวกมาอันนั้นประมาณให้ เออเอาเมื่อออมใส่เขียดใส่กบกระแสนะคะหยวกโย่ย
จะมาอันก็
เฮ้ยไอ้เอ้ยข้าก็จักว่าจะสิเลยยามเละมันให้เขาอยากมานะเพิ่นหน้าอันนี้มาซื้อกล้วยนะเพิ่น
ไหนอ่ะ
ยามมันขายได้แม่ยังไงก็คือผู้ยืน ว่าจะได้
เพราะว่าใครจื้อเลยเราก็ไปรับดอกไปจำเอื่อยไปก็บ่อยสั่ง
เออเดี๋ยวนะ
บ่มีสั่งตอนเพิ่นว่าจะน่าจะสิจะสิลาบสิจื้อบ่ว่าอย่าง
หกกอมปุดกล้วย
มาอันนี้เพิ่นมาก็บ่ยังมา
มาย่างเทื่อเดียวแล้วบ่มี
นี่กล้วยนี่เนี่ยเมื่อแล้วนั่งแดง
น้ำมันแก้ว
มันนี่แหละ เกี่ยวกัน
ตัดกล้วย ไปสั่งคือทีม เออ
ตอนนี้บ่เอาไปขาย เครือเป็นเครือหัน
เพื่อลมได้ว่าท่านของยานี่
นี่
เกือบว่าเขาเกือบว่าเขาลงเรือ
เอาโทรศัพท์จะได้ไปสิบ่เปียกมันเอาเอา
เอาพ่ออะไรโทรศัพท์กันดิเออสั้นข่อยเนาะ เอาเอาเอาปีนเลยบัดนี้นะ
แง่กล้วยเอากล้วยได้มาชอง
เอาที่ปึ๊ก โอ้ยเอ้ยเบอร์
เลิกได้หัน แนวได้อันนั้นแนวดันเอา
แล้วเสื้อก็ได้เพิ่นยืดเลย
ไปไป
มันเลิกนะหันลูก
กล้วยไล่เลย
มันเปิดได้ไง
เออเอาแล้วเปล่าที่กล้วยไม่ได้สิครับ
มันเปิดยื่นซื่อๆมัน
ลัดทางนั้น
โว้ย
บ่ย่างขนาดเหรอ
รถนี่มันเสีย
ตกน้ำทีนี้ไม่อยากเปียกก็ได้เปียก สิขามแพย่างทั้งต้นไม้ดีก่อน เบิ่งทีนี้ เปียอ่อน กล้วย กำลังที่ได้หูทีนี้
โทรศัพท์เพิ่นเปียกบ่
น้องควาย
บ่สิแย่นะ
บ่บ่เปียก
อันนั้นโทรศัพท์พอเด้
น้องควาย เออไล่จะบอก
Wow.